ข้าวแกงรสเด็ดสูตรเมืองเพชรแท้ๆที่ครัวบ้านขวัญเขาย้อย อร่อยทุกคำทำด้วยใจ จังหวัดเพชรบุรีเมืองที่มีคำขวัญว่า เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระ เลิศล้ำศิลปะ แดนธรรมะทะเลงาม นอกจากแหล่งท่องเที่ยวและศิลปวัฒนธรรมที่โดดเด่น เพชรบุรียังขึ้นชื่อเรื่องอาหาร โดยเฉพาะรสชาติจากน้ำตาลโตนดที่ทำให้อาหารทั้งคาวหวาน หอมละมุนเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครค่ะ วันนี้คอลัมน์กินกับลุงอร่อยเต็มพุงกับลุงดุลที่ ThaiTabloid นะคะ ก็จะขอพาทุกคนมาชิมข้าวแกงพื้นบ้าน สูตรเพชรบุรีแท้ๆ ที่ครัวบ้านขวัญ ศูนย์อาหารใหญ่ริมถนนสายเขาย้อย เดินทางสะดวก มีลานจอดรถกว้างขวาง สะอาดเป็นสัดส่วนและมีร้านอาหารให้เลือกหลากหลายค่ะ ไฮไลท์อยู่ที่ข้าวแกงครัวบ้านขวัญ เป็นแกงสดใหม่ทุกวัน รสมือคนเพชรแท้ราคาสมเหตุสมผล การันตีความอร่อยจากนักชิมหลายสำนัก ที่นี่ใช้ระบบแลกบัตรก่อนสั่งอาหารสะดวกและเป็นระเบียบค่ะ เมนูแรกที่ต้องแนะนำนะคะ ก็คือแกงเผ็ดหอยแมลงภู่ใบชะคราม หอยสดอวบ น้ำแกงเข้มข้น หวานกลมกล่อมจากน้ำตาลโตนด ตัดเค็มด้วยใบชะครามอย่างลงตัว ต่อด้วยแกงเผ็ดเนื้อ เนื้อเปื่อยนุ่ม หอมเครื่องแกงและยี่หร่า เป็นเอกลักษณ์ของเพชรบุรีค่ะ ปิดท้ายด้วยข้าวราดแกงสองอย่าง ห่อหมกปลาอินทรีคู่ไข่พะโล้ รสหวานละมุน กลิ่นเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ อิ่มอร่อยครบ สาม เมนู ในงบแค่ร้อยกว่าบาทที่ครัวบ้านขวัญ เป็นร้านข้าวแกงบ้านๆที่รสชาติไม่ธรรมดา ลุงดุลฝากย้ำด้วยนะคะว่า ถ้าใครผ่านเขาย้อยก็ไม่ควรพลาดข้าวแกงร้านนี้ค่ะ